ครับทุกคนวันนี้ผมจะไปหายายนี่เองยายผมรอนานมาก แต่ว่าพี่ผมโทรหายายอยู่ว่ากลัวพายุมานั่นเอง
แล้วก็จะไปทำอะไรต่อครับ
ไปเออระบายสีที่บ้านยายด้วยเพราะยังทำการบ้านไม่เสร็จ ว่ากลัวคุณครูอ่ะ วันนี้ผมจะไปหายาย
แล้วก็สุดท้ายต้องคือจะไปไหนจะไปเที่ยวใช่ไหม
ใช่ครับทุกคนผมจะ
ไปกินข้าว
กับป้าด้วย
ป๊าป๊าอยู่ไหนอยู่ไหน
ป๊าป๊าอยู่ที่โรง
ชี้ให้ดูหน่อยนี่ไงป๊าป๊า
ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอ้ยจบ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 
อ๋อ
เอาแล้ว
ดีนะตีนะ
โอ้ยเจ็บดัก
มาดี ดามดูนี่
เขาเจาะถนนหมดแล้วบัดนี้ไปได้บ่บัดนี้
ไหนอะแม่
เขารื้อถนนทำใหม่ให้แม่น่ะขุดถนนหมดแล้ว
ไม่รู้ นั่น
ตอนนี้นะครับโอ้โห
น่าไปได้ไหมน่ะ
ไปได้ก็ต้องให้รอรถหมดไปรถเยอะแยะเลยอ่ะ